มอรมอนบทที่ 9 โมโรไนวิงวอนผู้ที่ไม่เชื่อในพระคริสต์ให้กลับใจ ท่านประกาศถึงพระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ ซึ่งประทานการเปิดเผยและหลั่งเทของประทานและเครื่องหมายลงบนผู้ซื่อสัตย์ ปาฏิหาริย์ยุติเพราะความไม่เชื่อ เครื่องหมายมีอยู่กับผู้ที่เชื่อ มนุษย์ได้รับการกระตุ้นให้มีปัญญาและรักษาพระบัญญัติ ประมาณคริสต์ศักราช 401 ถึง 421 และบัดนี้ข้าพเจ้าพูดเกี่ยวกับคนที่ไม่เชื่อในพระคริสต์ด้วย ดูเถิดท่านจะเชื่อในวันแห่งการมาเยือนท่านหรือไม่ ดูเถิดเมื่อพระเจ้าจะเสด็จมา แท้จริงแล้ว แม้วันอันสำคัญยิ่งนั้น เมื่อแผ่นดินโลกจะถูกม้วนเข้าดังม้วนกระดาษ และธาตุต่างๆ จะละลายด้วยความร้อนแรงกล้า แท้จริงแล้วในวันอันสำคัญยิ่งนั้น เมื่อท่านจะถูกนำมายืนต่อพระพักตร์พระเมษโปดกของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้นท่านจะกล่าวหรือว่าไม่มีพระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้นท่านจะปฏิเสธพระคริสต์อีกต่อไปหรือ หรือท่านจะมองดูพระเมษโปดกของพระผู้เป็นเจ้าได้ ท่านคิดหรือว่าท่านจะพำนักอยู่กับพระองค์ภายใต้ความสำนึกผิดของท่านได้ ท่านคิดหรือว่าท่านจะเป็นสุขที่จะพำนักอยู่กับพระสัตตภาวะผู้บริสุทธิ์นั้น เมื่อจิตวิญญาณท่านถูกทรมานด้วยความสำนึกผิดว่าท่านเคยทำผิดกฎของพระองค์ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าท่านจะเศร้าหมองที่จะพำนักอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า ผู้บริสุทธิ์และเที่ยงธรรม ภายใต้ความสำนึกในความแปดเปื้อนของท่านต่อพระพักตร์พระองค์ ยิ่งกว่าท่านจะพำนักอยู่กับจิตวิญญาณที่อัปมงคลในนรก เพราะดูเถิดเมื่อท่านจะถูกนำมาให้เห็นความเปลือยเปล่าของท่านต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า และรัศมีภาพของพระผู้เป็นเจ้าด้วย และความบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้จะก่อให้เกิดเปลวเพลิงของไฟอันไม่รู้ดับกับท่าน โอ้เมื่อนั้นท่านผู้ไม่เชื่อ ท่านจงหันมาหาพระเจ้า จงร้องอย่างสุดกำลัง ทูลพระบิดาในพระนามของพระเยซู เพื่อบางทีอาจจะพบว่าท่านไม่มีมลทิน บริสุทธิ์ งดงาม และขาว โดยโลหิตของพระเมษโปดกทำให้สะอาดแล้ว ในวันสุดท้ายและสำคัญยิ่งนั้น และอนึ่งข้าพเจ้าพูดกับท่านผู้ปฏิเสธการเปิดเผยของพระผู้เป็นเจ้า และกล่าวว่ามันหมดไปแล้ว ว่าไม่มีการเปิดเผย หรือการพยากรณ์ หรือของประทาน หรือการรักษา หรือการพูดด้วยภาษาต่างๆ และการแปลภาษาต่างๆ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน คนที่ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้หารู้จักพระกิตติคุณของพระคริสต์ไม่ แท้จริงแล้วเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ หากอ่านเขาก็ไม่เข้าใจมัน เพราะเราไม่ได้อ่านหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นเหมือนกันทั้งวันวานวันนี้และตลอดกาล และในพระองค์ไม่มีความผันแปร ทั้งไม่มีแม้เงาแห่งการเปลี่ยนแปลง และบัดนี้หากท่านจินตนาการในความคิดท่านเอง ถึงเทพเจ้าผู้ผันแปร และซึ่งในเทพเจ้านั้นมีเงาแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นท่านก็วาดมโนภาพให้ตัวท่านเองถึงเทพเจ้าซึ่งไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ แต่ดูเถิดข้าพเจ้าจะแสดงพระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์แก่ท่าน แม้พระผู้เป็นเจ้าของอับราฮัม พระผู้เป็นเจ้าของอิสอัค และพระผู้เป็นเจ้าของยาโคบ และคือพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันนั้น ซึ่งทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และสรรพสิ่งทั้งปวงที่อยู่ในนั้น ดูเถิดพระองค์ทรงสร้างอาดัมและการตกของมนุษย์มาโดยอาดัม และเพราะการตกของมนุษย์ พระเยซูคริสต์เสด็จมา แม้พระบิดาและพระบุตร และเพราะพระเยซูคริสต์การไถ่มนุษย์จึงเกิดขึ้นได้ และเพราะการไถ่ของมนุษย์ซึ่งได้มาโดยพระเยซูคริสต์ พระองค์จึงทรงนำพวกเขากลับไปที่ประทับของพระเจ้า แท้จริงแล้วด้วยการนี้มนุษย์ทั้งปวงจึงได้รับการไถ่ เพราะการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์ทำให้เกิดการฟื้นคืนชีวิต ซึ่งทำให้เกิดการไถ่จากการหลับอันหาได้สิ้นสุดไม่ ซึ่งจากการหลับนี้มนุษย์ทั้งปวงจะถูกปลุกโดยเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า แม้แตรจะดัง และพวกเขาจะออกมา ทั้งผู้น้อยและผู้หลักผู้ใหญ่ และทั้งหมดจะยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระองค์ โดยได้รับการไถ่และการคลายให้หลุดจากสายรัดนิรันดร์แห่งความตาย ซึ่งความตายนั้นเป็นความตายทางโลก และเมื่อนั้นการพิพากษาของพระผู้บริสุทธิ์จะมาถึงพวกเขา และเมื่อนั้นจะถึงเวลาที่คนสกปรกจะยังสกปรก และคนที่ชอบธรรมจะยังชอบธรรม คนที่เป็นสุขจะยังเป็นสุข และคนที่ไม่เป็นสุขจะยังไม่เป็นสุข และบัดนี้โอ้ท่านทั้งปวงที่วาดมโนภาพให้ตัวท่านเอง ถึงเทพเจ้าซึ่งทำปาฏิหาริย์ไม่ได้ ข้าพเจ้าจะถามท่าน สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าพูดมา เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า ที่สุดมาถึงหรือยัง ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ยังเลย และพระผู้เป็นเจ้า ยังไม่ทรงยุติการเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ ดูเถิดสิ่งต่างๆที่พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำไม่อัศจรรย์ในสายตาเราหรือ แท้จริงแล้วและใครเล่าจะเข้าใจงานอันน่าอัศจรรย์ของพระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าจะกล่าวว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ ว่าโดยพระดำรัสของพระองค์ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกก็ดำรงอยู่ และโดยเดชานุภาพแห่งพระดำรัสของพระองค์มนุษย์สร้างมาจากผงธุลีของแผ่นดินโลก และโดยเดชานุภาพแห่งพระดำรัสของพระองค์ปาฏิหาริย์กระทำขึ้น และใครเล่าจะกล่าวว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงกระทำปาฏิหาริย์น่าพิศวงไว้มากมาย และมีปาฏิหาริย์น่าพิศวงมากมายทำขึ้นโดยมือของอัครสาวก และหากมีปาฏิหาริย์ทำขึ้นเมื่อนั้นแล้ว เหตุใดพระผู้เป็นเจ้าจะทรงยุติการเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ และยังเป็นพระสัตภาวะผู้ไม่เปลี่ยนแปลงเล่า และดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง หากเป็นเช่นนั้น พระองค์จะทรงยุติการเป็นพระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ไม่ทรงยุติการเป็นพระผู้เป็นเจ้า และทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ และเหตุผลที่พระองค์ทรงยุติการทำปาฏิหาริย์ในบรรดาลูกหลานมนุษย์ เป็นเพราะว่าพวกเขาเสื่อมโทรมอยู่ในความไม่เชื่อ และออกจากทางที่ถูกต้อง และไม่รู้จักพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในพระองค์พวกเขาควรวางใจ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า ผู้ใดที่เชื่อในพระคริสต์โดยไม่สงสัยในสิ่งใดแล้ว สิ่งใดก็ตามที่เขาจะทูลขอพระบิดาในพระนามของพระคริสต์ สิ่งนั้นจะมอบให้เขา และสัญญานี้ให้แก่คนทั้งปวง แม้ถึงสุดแดนแผ่นดินโลก เพราะดูเถิดพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า ตรัสดังนี้กับสานุศิษย์ของพระองค์ผู้จะคงอยู่ต่อไป แท้จริงแล้ว และกับสานุศิษย์ทั้งหมดของพระองค์ด้วย อันเป็นที่ได้ยินแก่ฝูงชนว่า เจ้าจงออกไปทั่วโลก และสั่งสอนพระกิตติคุณแก่ชาวโลกทั้งปวง และคนที่เชื่อและรับบัพติศมาจะได้รับการช่วยให้รอด แต่คนที่ไม่เชื่อจะอัปมงคล และเครื่องหมายเหล่านี้จะมีอยู่กับพวกเขาที่เชื่อ ในนามของเราพวกเขาจะขับเหล่ามาร พวกเขาจะพูดด้วยภาษาใหม่ พวกเขาจะจับงูได้ และหากพวกเขาดื่มสิ่งที่เป็นพิษ มันจะไม่ทำอันตรายพวกเขา พวกเขาจะวางมือบนคนป่วย และคนเหล่านั้นจะหายป่วย และผู้ใดก็ตามที่เชื่อในนามของเราโดยไม่สงสัยในสิ่งใด เราจะยืนยันถ้อยคำของเราทั้งหมดแก่เขา แม้ถึงสุดแดนแผ่นดินโลก และบัดนี้ดูเถิด ใครเล่าจะยืนหยัดต่อต้านงานของพระเจ้าได้ ใครเล่าจะปฏิเสธพระดำรัสของพระองค์ได้ ใครเล่าจะลุกขึ้นต่อต้านพลังฤทธานุภาพของพระเจ้าได้ ใครเล่าจะดูหมิ่นงานของพระเจ้าได้ ใครเล่าจะดูหมิ่นลูกๆของพระคริสต์ ดูเถิดท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ดูหมิ่นงานของพระเจ้า เพราะท่านจะพิศวงและพินาศ โอ้ดังนั้นแล้ว อย่าดูหมิ่น และอย่าประหลาดใจ แต่จงสดับฟังพระวจนะของพระเจ้า และทูลขอพระบิดาในพระนามของพระเยซู เพื่อสิ่งใดก็ตามที่ท่านขัดสน อย่าสงสัย แต่จงเชื่อ และเริ่มต้นดังในสมัยโบราณ และมาหาพระเจ้าด้วยสุดใจท่าน และทำให้ความรอดเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านเองด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นต่อพระพักตร์พระองค์ จงมีปัญญาในวันเวลาแห่งการทดลองของท่าน จงปลดเปลื้องตนจากความไม่สะอาดทั้งหลายทั้งปวง อย่าขอเพื่อท่านจะได้บริโภคสำหรับตัณหาราคะของท่าน แต่จงขอด้วยความมั่นคง อันไม่หวั่นไหว เพื่อท่านจะไม่พ่ายแพ้ต่อการล่อลวง แต่เพื่อท่านจะรับใช้พระผู้เป็นเจ้าองค์จริงและทรงพระชน จงดูว่าท่านไม่ได้รับบัพติศมาโดยไม่มีค่าควร จงดูว่าท่านจะไม่รับส่วนศีลระลึกของพระคริสต์โดยไม่มีค่าควร แต่จงดูว่าท่านทำสิ่งทั้งปวงด้วยความมีค่าควร และทำในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระชน และหากท่านทำดังนี้ และอดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่านจะไม่มีทางถูกขับออกไปเลย ดูเถิดข้าพเจ้าพูดกับท่าน ราวกับข้าพเจ้าพูดจากบรรดาคนตาย เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าท่านจะมีถ้อยคำของข้าพเจ้าอยู่กับท่าน อย่ากล่าวโทษข้าพเจ้าเพราะความบกพร่องของข้าพเจ้า หรือทั้งบิดาข้าพเจ้า เพราะความบกพร่องของท่าน ทั้งกล่าวโทษคนที่เขียนไว้ก่อนท่าน แต่แทนที่จะทำเช่นนั้น จงน้อมขอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงให้ความบกพร่องของเราประจักษ์แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้เรียนรู้ให้มีปัญญากว่าที่เรามีมา และบัดนี้ดูเถิดเราเขียนบันทึกนี้ตามความรู้ของเรา ด้วยอักขระซึ่งเรียกกันในบรรดาเราว่าภาษาอียิปต์ปฏิรูป โดยสืบทอดกันมา และเราเปลี่ยนแปลงตามวิธีพูดของเรา และหากแผ่นจารึกของเราใหญ่พอ เราน่าจะได้เขียนไว้ในภาษาฮีบรู แต่เราก็เปลี่ยนแปลงภาษาฮีบรูด้วย และหากเราได้เขียนไว้ในภาษาฮีบรู ดูเถิด ท่านจะไม่พบความบกพร่องในบันทึกของเรา แต่พระเจ้าทรงรู้เรื่องที่เราเขียน และทรงรู้ด้วยว่าไม่มีผู้คนอื่นใดรู้ภาษาของเรา และเนื่องจากไม่มีผู้คนอื่นใดรู้ภาษาของเรา ฉะนั้นพระองค์จึงทรงเตรียมทางเพื่อการแปลความหมายนั้น และเรื่องเหล่านี้มีเขียนไว้เพื่อเราจะขจัดเลือดพี่น้องของเรา ซึ่งเสื่อมโทรมอยู่ในความไม่เชื่อออกจากอาภรณ์ของเรา และดูเถิดสิ่งเหล่านี้ซึ่งเราปรารถนาเกี่ยวกับพี่น้องของเรา แท้จริงแล้วแม้การกลับคืนของพวกเขามาสู่ความรู้เรื่องพระคริสต์ เป็นไปตามคำสวดอ้อนวอนของวิสุทธิชนทั้งปวงซึ่งพำนักอยู่ในแผ่นดิน และขอพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงยินยอมให้คำสวดอ้อนวอนของพวกเขาได้รับคำตอบตามศรัทธาของพวกเขา และขอให้พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาทรงระลึกถึงพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำกับเชื้อสายแห่งอิสราเอล และขอให้พระองค์ประทานพรพวกเขาตลอดกาลโดยผ่านศรัทธาในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน